สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 ที่น่ารักทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูธิดานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในบทเรียนบทที่ 9 นะคะ คิดไปรู้ไป ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับ กีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิกไปแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็เลยจะพานักเรียนไปฝึกอ่านคำศัพท์แล้วก็ฝึกแต่งประโยคกันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มอ่านคำศัพท์กันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านคำและแต่งประโยค คุณครูว่าเราไปเล่นเกมกันก่อนดีกว่านะคะ และเกมในวันนี้ก็มีชื่อว่ากีฬาอะไรเอ่ย โดยที่คุณครูมีภาพสัญลักษณ์ของกีฬาต่างๆมาให้นักเรียนดู ให้นักเรียนนั้นทายว่าภาพเหล่านั้นเป็นกีฬาชนิดใด ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลยนะคะ นักเรียนตอบให้ถูกนะคะ ไปเลยค่ะ ภาพนี้เป็นสัญลักษณ์ของกีฬาอะไรเอ่ย ตอบได้ไหมคะ กีฬายิงธนู เย้ สัญลักษณ์นี้ล่ะ กีฬาอะไร สัญลักษณ์นี้ก็คือกีฬาว่ายน้ำนั่นเองค่ะ สัญลักษณ์นี้น่าจะง่าย ทุกคนน่าจะตอบได้นะคะ และคำตอบสุดท้ายก็คือ สัญลักษณ์ของกีฬาฟุตบอล ใครตอบถูกเก่งมากเลยนะคะ และคำศัพท์ที่คุณครูนำมาให้นักเรียนเรียนในวันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับกีฬาชนิดต่างๆนั่นเองนะคะ มาดูคำแรกเลยนะคะ คำนี้อ่านว่ายิงธนู นักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะ ครูมีคำอ่านให้ด้วยนะคะ อ่านพร้อมกันนะคะ ยิงธนู ยิงธนูก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ก็จะประกอบไปด้วยคันธนูและลูกศร วิธีการเล่นก็คือเราจะต้องยิงธนูให้เข้าเป้าที่กำหนดไว้นะคะ ไปดูคำต่อไปกันค่ะ ขว้างจักร ขว้างจักร ขว้างจักรก็เป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะเหวี่ยงลูกอุปกรณ์ที่เป็นลักษณะแบนๆนะคะ นักเรียนลองดูตามในภาพนะคะ ให้เหวี่ยงออกไปให้ไกลที่สุดนะคะ ใครไปได้ขว้างไปได้ไกลที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ ว่ายน้ำ ว่ายน้ำ กีฬาชนิดนี้คุณครูก็เชื่อว่านักเรียนทุกคนก็น่าจะว่ายน้ำเป็นใช่ไหมคะ ซึ่งท่าทางในการว่ายน้ำนั้นก็จะมีหลายประเภทนะคะ อย่างเช่นท่าฟรีสไตล์ ท่ากบ ท่ากรรเชียงนะคะ ฟันดาบ ฟันดาบ กีฬาฟันดาบก็เป็นการต่อสู้โดยใช้ดาบเป็นอาวุธนะคะ นักเรียนถ้านักเรียนไม่เคยเห็นนักเรียนก็ลองดูตามภาพที่คุณครูนำมาให้นะคะ คำนี้อ่านว่า มวยปล้ำ มวยปล้ำ มวยปล้ำก็เป็นกีฬาการต่อสู้ระหว่างคนสองคนนะคะ ซึ่งใช้แรงกำลังต่อสู้กันนะคะ บาสเกตบอล บาสเกตบอล กีฬาบาสเกตบอลเป็นกีฬาที่แบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายนะคะ ฝ่ายละ5คน แล้วผู้เล่นก็จะต้องพยายามโยนลูกบอลนะคะ เข้าไปในห่วงของฝ่ายตรงข้ามให้ได้นะคะ ใครโยนเข้าห่วงของฝ่ายตรงข้ามได้เยอะก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะ คำนี้อ่านว่า พุ่งแหลน พุ่งแหลน เป็นกีฬาอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าแหลนหรือหอกนั่นเองนะคะ โดยการ ขว้างหรือว่าโยนออกไปนะคะ ให้ไกลที่สุดนะคะ ใครที่ขว้างออกไปได้ไกลที่สุดก็จะเป็นฝ่ายชนะนะคะ เทเบิลเทนนิส เทเบิลเทนนิส เป็นกีฬาที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าปิงปองนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นลักษณะของการตีลูกปิงปองไม่ให้ตกลงจากโต๊ะ ฟุตบอล ฟุตบอล กีฬาชนิดนี้คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็คงรู้จักกันดีใช่ไหมคะ หลายๆคนก็คงจะชอบเล่นฟุตบอลด้วย เป็นกีฬาประเภททีมนะคะ แข่งขันกันเตะลูกฟุตบอลเนี่ยให้เข้าประตูในฝั่งตรงข้าม กระโดดไกล กระโดดไกล เป็นกีฬาที่แข่งขันกันวิ่งและกระโดดในกองทรายนะคะ วัดกันที่ระยะทางว่าใครจะกระโดดได้ไกลกว่ากัน เราก็ได้ฝึกอ่านคำที่เกี่ยวข้องกับชนิดของกีฬาต่างๆแล้ว คุณครูก็คิดว่านักเรียนก็คงจะได้รู้จักกีฬาชนิดต่างๆเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ ต่อจากนี้ไปเราไปฝึกแต่งประโยคกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยนักเรียนยังจำได้ไหมคะว่าหลักในการแต่งประโยคนั้นมีว่าอย่างไร ในการแต่งประโยคนั้นนักเรียนจะต้องรู้ความหมายของคำที่กำหนดให้ก่อนนะคะ นักเรียนถึงจะนำไป แต่งประโยคได้ถูกต้อง และนักเรียนจะต้องคำนึงถึง องค์ประกอบของประโยคด้วยนะคะ ซึ่งนักเรียนก็ได้เรียนเรื่องประโยคไปแล้วในเทอมที่1นะคะ องค์ประกอบของประโยคนั้นก็จะไปประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดงเนี่ย ก็คือเมื่อแต่งประโยคไปแล้วจะต้องบอกได้ว่าใครทำอะไรนะคะ และผู้อ่านหรือผู้ฟังนั้นจะต้องเข้าใจ ในสิ่งที่เราต้องการสื่อสารนะคะ คำที่นำมาให้นักเรียนได้ฝึกแต่งประโยคคำแรกนะคะ อ่านว่า มงกุฎ นักเรียนอ่านตามเลยนะคะ มงกุฎ มงกุฎก็หมายถึงเครื่องสวมพระเศียรของพระมหากษัตริย์ หรือเครื่องสวมหัวเพื่อแสดงรางวัลแห่งการชนะเลิศในการประกวดความงาม ตัวอย่างประโยคนะคะ ผู้ที่ชนะการประกวดนางงามจะได้รับมงกุฎเพชรเป็นของรางวัล อันนี้เป็นตัวอย่างของคุณครูนะคะ นักเรียนก็อาจจะนำไปแต่งประโยคได้แตกต่างจากของคุณครู เช่นบางคนอาจจะแต่งว่า แม่ซื้อมงกุฎเพชรมาให้ฉันสวมเล่นกับน้อง หรืออาจจะแต่งได้ว่า ฉันแต่งชุดสวยพร้อมกับสวมมงกุฎเพชรอย่างสวยงาม คำนี้อ่านว่าเหรียญ อ่านตามนะคะ เหรียญเป็นคำควบกล้ำนะคะ เหรียญก็คือโลหะที่ทำเป็นรูป กลมหรือแบนนะคะ แล้วก็มีภาพนูนเป็นรูปต่างๆ หรือเป็นตัวอักษรอยู่บนพื้นเหรียญนะคะ อย่างเช่นเหรียญ กษาปณ์ก็คือเงินเหรียญนั่นเองนะคะ หรือเหรียญเงินเหรียญทอง เหรียญที่ระลึกต่างๆนะคะ ลองเอาไปแต่งประโยคนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ฉันได้รับรางวัลเหรียญทองจากการแข่งขันว่ายน้ำ ต่อไปคำว่า อนุญาต อนุญาต อนุญาตก็หมายถึงการยอมให้ ยินยอม หรือว่าตกลง ตัวอย่างประโยคนะคะ แม่อนุญาตให้ฉันไปเล่นกับเพื่อนๆได้ หลังจากทำการบ้านเสร็จแล้ว ประโยคของคุณครูอาจจะยาวสักหน่อยนะคะ นักเรียนอาจจะแต่งสั้นๆก็ได้ อย่างเช่นว่า ฉันขออนุญาตคุณครูไปห้องน้ำ แม่อนุญาตให้ฉันซื้อของเล่น คำนี้อ่านว่า บุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์ก็หมายถึงพนักงานส่งจดหมายหรือพนักงานส่งพัสดุนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น บุรุษไปรษณีย์นำจดหมายมาส่งให้ฉันที่บ้าน คริสต์ศักราช คริสต์ศักราช หรือเราเรียกสั้นๆว่า คศ คศ ก็คือ ปีของพระเยซูคริสต์ ซึ่งจะเริ่มนับตั้งแต่ปีที่พระเยซูประสูติเป็นคศ1นะคะ ตัวอย่างประโยค การแข่งขันพาราลิมปิกเกมจัดขึ้นครั้งแรกในปีคริสต์ศักราช 1960 นักเรียนก็ได้ฝึกอ่านคำที่เกี่ยวกับกีฬาชนิดต่างๆไปแล้ว และเราก็ได้ฝึกแต่งประโยคไปแล้วนะคะ คราวนี้เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะคะ แบบฝึกหัดของครูก็จะอยู่ในหนังสือทักษะภาษานะคะ เล่มสีส้มนี้เลยนะ นักเรียนเปิดหนังสือไปในหน้า 91 92 นะคะ เราจะทำแบบฝึกหัด 2 หน้านี้ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายแต่ละหน้าให้ฟังนะคะ ว่าจะทำยังไง ไปดูกันนะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าแรกนะคะ ก็คือหน้า 91 นะคะ ข้อที่ 3 เขาให้นักเรียนเติมชื่อประเภทกีฬาให้สมบูรณ์ นักเรียนยังจำประเภทกีฬาต่างๆที่เราได้ฝึกอ่านไปเมื่อกี้ได้ไหมคะ ถ้านักเรียนจำไม่ได้เนี่ย นักเรียนก็ย้อนคลิปวิดีโอไปดูได้นะคะ เขาจะให้มา1คำ แล้วให้เราเติมคำที่ขาดหายไปนะคะมาดูคำแรกเลย คำแรกให้คำว่ายิงมา คำนี้ก็น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะนักเรียน ยิงธนู ถูกต้องนะคะ ยิงธนู คำต่อไปขวามือนะคะ มีคำว่าจักร ก็น่าจะเป็นกีฬาขว้างจักรใช่ไหมคะ นักเรียนก็เติมคำว่าขว้างเข้าไป เป็นขว้างจักร ต่อไปข้างล่างนะคะ บรรทัดที่2 กีฬาอะไรคะนักเรียน ว่ายน้ำนั่นเองนะคะ แล้วก็ฟันดาบนะคะ ตามมาด้วยมวยอะไรคะ มวยปล้ำ บาสเกตบอล แล้วก็พุ่งแหลน คำต่อไปมีคำว่าเท ก็น่าจะเป็นอะไรคะ เทเบิลเทนนิส แล้วก็ตามมาด้วยฟุตบอล และสุดท้ายกีฬาอะไรคะนักเรียน กระโดดไกลนะคะ นักเรียนถ้านักเรียนคนไหนที่เขียนคำศัพท์ไม่ถูกนะคะ นักเรียนเปิดย้อนไปดูคำศัพท์ได้นะคะ เปิดวิดีโอย้อนไปดูนะคะ นักเรียนต้องฝึกเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดต่อไปกัน เรายังอยู่ในแบบฝึกหัดหน้า 91 อยู่นะคะ มาดูคำถามข้อนี้ เขาถามนักเรียนว่า กีฬาประเภทใดที่นักเรียนชอบมากที่สุด และให้เหตุผลประกอบด้วยนะคะ นักเรียนก็ลองคิดดูสิคะว่านักเรียนชอบเล่นกีฬาประเภทไหนมากที่สุด หรือใครไม่เล่นกีฬา นักเรียนก็ลองดูว่าเมื่อนักเรียนดูกีฬาเนี่ย นักเรียนชอบดูกีฬาประเภทไหนก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อชนิดกีฬาที่ชอบลงมาแล้วก็บอกเหตุผลประกอบ ตัวอย่างเช่นคุณครูบอกว่าคุณครูชอบกีฬาฟุตบอล คุณครูก็ บอกเหตุผลประกอบว่า เพราะว่าทำให้ร่างกายเราแข็งแรง และก็ได้เพื่อนเยอะด้วยนะคะ เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้าต่อไปคือหน้า 92 นะคะ ข้อที่ 4 ให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำให้ตรงกับคำอ่านที่กำหนดให้ แล้วนำคำมาแต่งประโยค นั่นก็คือเขาให้คำอ่านมา แล้วให้นักเรียนเขียนคำนั้นๆให้ถูกต้องนะคะ อย่างข้อที่ 1 คำว่ามงกุฎ มงกุฎเขียนยังไงคะนักเรียน ก็ประกอบไปด้วย มอม้า งองู กอไก่ สระอุ และดอชฎา อ่านว่ามงกุฎ ตัวอย่างประโยคก็อย่างเช่น นักเรียนอาจจะแต่งว่า ฉันชอบแสดงเป็นเจ้าหญิง เพราะได้สวมมงกุฎสวยงาม ครูยกตัวอย่างให้ดูข้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนักเรียนก็ลองแต่งเอาเองนะคะ ให้แตกต่างจากของครูนะคะนักเรียน คำที่สอง คำว่าเหรียญ เหรียญนะคะ เหรียญเขียนยังไงคะนักเรียน สระเอ หอหีบ รอเรือ สระอี ยอยักษ์ แล้วก็ยอหญิง เวลาสะกดก็สะกดว่าหอ รอเอียยอ เหรียญนะคะ คำนี้ นักเรียนก็ลองแต่งประโยคดูนะคะ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างให้ประโยคหนึ่งก็ได้ ฉันมีเหรียญ5 บาท 2 เหรียญ ข้อที่ 3 อนุญาต คำที่ 4 บุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์ คำที่ 5 คริสต์ศักราช คริสต์ศักราช นักเรียนเขียนคำให้ถูกต้องนะคะ แล้วนำคำเหล่านี้ไปแต่งประโยคนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนแล้วก็ทำแบบฝึกหัดส่งคุณครูด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะนักเรียน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ